แม้ว่าจะมีประกันสุขภาพที่คำนึงถึงการเข้าถึงการดูแลรักษาพยาบาล ทางเลือกระหว่างผู้ใช้บริการจำนวนมากของโรงพยาบาลรัฐ หรือการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนซึ่งมีราคาแพง ค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันนี้ทำให้เกิดความยากลำบาก เกิดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจและสังคม สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันในกรณีของการผ่าตัด การผ่าตัดแบบดั้งเดิมใช้ระยะเวลามากกว่า 1 สัปดาห์ หรือถ้าผ่าตัดได้ดีก็จะเกิดแผลเล็ก เจ็บแผลน้อย และหายเร็ว หรือไม่มีแผลผ่าตัด เราคือโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์ตรวจรักษาของโรงพยาบาลรัฐ ตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของผู้หญิงในประเทศไทย จึงได้ให้บริการต่างๆ ที่มีมาตรฐานและราคาเหมาะสม แม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีฐานะระดับกลางหรือต่ำ ก็สามารถเข้าถึงการบริการได้ นอกจากการผ่าตัดแบบดั้งเดิม เราได้ริเริ่มนวัตกรรมการผ่าตัดแบบไร้แผล เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้หญิงไทย พวกเราตั้งใจที่จะให้บริการในการผ่าตัดที่เป็นเลิศแก่ผู้หญิงทุกคน ปัจจุบันเราได้มีการจัดฝึกอบรม 10 ครั้งให้แก่หมอทั่วประเทศ สาธิตการผ่าตัดแบบไร้แผลแก่โรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกล เราได้จัดฝึกอบรมให้แก่หมอในประเทศต่างๆ ผลลัพธ์คือมีการเผยแพร่การผ่าตัดแบบไร้แผลทั่วประเทศ เพื่อผู้หญิงในทั่วภูมิภาค ผู้หญิงจำนวนมากได้รับการผ่าตัดแบบไร้แผลในราคาที่สมเหตุสมผล หรือบางรายก็รักษาฟรีด้วยนโยบายประกันสุขภาพแห่งชาติ โรงพยาบาลเจริญกรุงมีความมุ่งมั่นที่จะดูแลผู้หญิงไทยอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดยั้ง เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง